สวัสดีครับทุกคน กลายเป็นเรื่องฮือฮาทั่วประเทศนะครับ เมื่อทิดสฤษดิ์หรืออดีตพระธรรมวชิรธีรคุณ อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ถูกแฉพฤติกรรมสุดฉาวนะครับ หลังหายตัวไปเงียบๆ ก่อนพบว่าได้ลาสิกขาแล้วนะครับ แหล่งข่าวอย่างบิ๊กเต่า DSI ออกมาเปิดโปงเส้นทางการเงินสุดฉาว ว่าอดีตพระรูปนี้นะครับ ทุจริตเงินวัดเป็นร้อยล้านนะครับ เงินที่ควรเอาไปสร้างศาสนสถาน กลับถูกนำไปเปย์สีกาคนสนิทกว่า 100 ล้านบาทนะครับ จนสีกาคนนี้กลายเป็นเศรษฐินี มีบ้านมีที่ดิน และอยู่กินกันมาถึง 15 ปีนะครับ เรื่องนี้สร้างความผิดหวังให้ชาวพุทธเป็นอย่างมากนะครับ เพราะนอกจากจะผิดพระวินัยร้ายแรงแล้ว ยังเป็นการทุจริตเงินบุญของวัดอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับ